กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านผมบ่าวเตี้ยสามตัวตรงเดินทางมา ดูต้นไม้มงคลครับครับ ต้นไม้มงคลเคยให้โชคลาภครับเจ้าของบ้านเพิ่นครับพอดีเจ้าของบ้านก็บอกว่า ให้เบิ่งเอาตัวเลขที่ขึ้นอยู่กับใบไม้ครับครับเคยได้โชคลาภมาสองงวดติดๆนะครับครับบ่าวเตี้ยได้มา ขอถ่าย เบิ่งตัวเลขไปให้ เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชมบ้านเบิ่งงวดวันที่สิบหกมีนา หกเจ็ดครับเพื่อเป็นแนวทางในรัฐบาลจากแบงค์ครับ ครับ ต้นไม้ให้โชคครับครับงวดก่อนก็ ให้ครับให้โชค เจ้าของบ้านเพิ่นก็ บอกว่าเบิ่งเอาในต้นไม้ครับ ก็เคยให้โชคสองสองงวดนะครับนี่ครับงวดนี้ก็ขึ้นนี่นะครับงวดนี้ เบิ่งชัดแล้วครับ มีตัวได้แน่นะครับเบิ่งเอาครับมีศูนย์มีหก เป็นเด็กสองเลยนี่มีสองครับ เบิ่งนะครับ เบิ่งนำกันนะครับ เอฟ ซี ครับเบิ่งนะครับต้นไม้มีโชคนี่เคยให้โชคลาภครับ ครับ เจ้าของบ้านเพิ่นก็ บอกเบิ่งเอาครับเพิ่นก็เคยได้โชคกับต้นไม้ใบไม้นี่ครับ จะขึ้นครับ พอฮอดเลขเมื่อเลขออกก็จะขึ้นเป็นตัวเลข แต่บ่าวเตี้ยเห็นมีศูนย์ มีหก เบิ่งให้ครับ เอฟ ซี เบิ่งนำกันนะครับ ตัวไหนเบิ่งจะชัดครับคอมเมนต์มาใต้ นะครับ แต่บ่าวเตี้ยเห็นมีหกนะครับมีศูนย์ ข้างบนเหมือนเป็นเด็กสองครับ หรือว่าเด็กห้าครับ ข้างบน เป็นเด็กหากันเลยครับเป็นเด็กหา ครับ ตัวนี้เด็กแปดได้ครับตัวนี้เด็กแปดมันจะชัดครับ แปด ศูนย์ ห้า บ่าวเตี้ยมาเบิ่งตัวเลขอยู่ใบไม้ครับเลขไปฝาก เอฟ ซี ครับครับห้าหกศูนย์ครับครับห้าหกศูนย์แปดศูนย์หกครับครับเอาไปลองเบิ่งนะครับขับหมุนเอาครับครับห้าศูนย์ศูนย์ห้าหกศูนย์ศูนย์หกแปดศูนย์ศูนย์แปดครับครับเอาไปลองเบิ่งนะครับครับเพื่อเป็นแนวทางในรัฐบาลสลากกินแบ่งครับครับความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมครับครับ บ่าวเตี้ยสามตัวตรงกับขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภเฮงๆมั่นๆครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ่าวเตี้ยสามตัวตรงนะครับครับเดี๋ยวพอกับบ่าวเตี้ยคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ